สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงดีรายสัปดาห์ 26-31 มีนาคม 2566 เป็นรายการใหม่นะ ก็ขออนุญาตตัด สัปดาห์นี้ที่สิ้นเดือนวันที่ 31 มีนา เพราะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มเมษากันแบบนะชัดเจนเริ่มต้นเดือนใหม่กันไปเลยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งกันให้ด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎนะโอ้โหพระจันทร์กุมลักษณ์นะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงต้นสัปดาห์พระจันทร์อยู่ภพลาภะและเป็นมหาอุดดาวประจำตัวท่านจะเป็นมหาอุดสูงส่งดูดี นะครับถัดมากลางสัปดาห์นั้นดาวพระจันทร์จะโคจรเข้าภพวินาศไม่เป็นไรยังมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข แถมยังอยู่บ้านดาวพุธนะดาวพุธมีตำแหน่งดีไหมดาวพุธอยู่ในราศีเมษภพกัมมะเนี่ยเกี่ยวกับการงานภพวินาศนั้นก็หมายถึงการวางแผนต่างๆนานานะครับ ดาวพุธอยู่บ้านอังคาร อังคารมาอยู่บ้านพุธแบบนี้เขาเรียกว่าแลกเรือนเกษตรเหมือนแลกบ้านกันอยู่แลกรถกันขับ ไม่เสียไม่หาย แลกเรือนเกษตรนั้นเขาเรียกว่าอนุเกษตรนะซึ่งก็แปลกันว่าเกษตรน้อยอนุแปลว่าน้อยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยความแลกเรือนเกษตรนะมันไม่น้อยหรอกครับ เป็นเกษตรก็คือเป็นเกษตรเมื่อแลกกันแล้วเหมือนเวลาเราแลกกันน่ะ เวลาเราแลกกันน่ะ เราเอาไปให้เขาเขาก็ต้องเอามาให้เรามันไม่ได้ไม่เสียไม่มีคำว่าเสียเปรียบนะครับถือว่าโอเค นะตำแหน่งนี้เรียกว่าถือให้เป็นเกษตรไปเลย เพียงแต่มันไม่ 100% น่ะอย่างน้อยมันต้องมี 90% ขึ้นไปนะครับถือว่าใช้ได้ครับนะตำแหน่งนี้ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีฉะนั้นทั้งดาวพุธดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเกษตรดีทั้งคู่นะการเจรจาในเรื่องงานมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จครับ และยิ่งพอปลายสัปดาห์ผ่านไป ดาวพระจันทร์นั้นไซทับลัคนาท่านยิ่งในช่วงวันที่28 29 29 30 30 31เนี่ยนะ พระจันทร์จะโคจรเข้าเขาเรียกว่าจุดที่ดีทับลัคนานั้นดีแน่นอนและที่สำคัญเขาจะเดินเข้าอาณาเขตราชาฤกษ์ครับ ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดี พอถึงวันที่1นะวันที่1เมษาไปเนี่ยพระจันทร์จะเดินเข้าสมโนฤกษ์ ก็ถือว่าฤกษ์เนี่ยก็เป็นจุดทำนายดวงชะตาที่ค่อนข้างดูดีและชัดเจน นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งดาวที่สำคัญมากๆนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ช่วงนี้ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยปลดทุกข์ไปได้เยอะ นะ คือท่านเนี่ย ลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีที่เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเจ็บปวดมามากมาย2ปี3ปีที่ผ่านมานะครับแต่อยู่ได้ด้วยอะไรอยู่ได้ด้วยความรู้และคุณธรรมเนื่องจากดาวพฤหัสนั้นส่งเสริมดวงชะตา นะดาวพฤหัสอยู่ภพที่9ได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ ก็เรียกว่ารู้โลกรู้ธรรม นะครับ เรียกว่าเจอเรื่องหนักหนาแค่ไหนก็ผ่านมาได้ และสัญญาณที่ท่านผ่านมาได้นั้นก็เกิดจากที่ดาวเสาร์ นะโคจรเข้าภพมรณะ ภพมรณะถึงแม้ว่าจะความหมายจะไม่ดีก็ตามแต่เผอิญดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ เมื่อตกภพมรณะหมายถึงว่าไอ้ความทุกข์ความเครียดความอึดอัดความระวังความระแวง ความวิตกกังวลมันมรณะไปด้วย อันนี้ถือว่า ชัดเจน คือชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาของท่านเนี่ยจะไม่เหมือนใครในแง่ของเกี่ยวกับเรื่องของดาวเสาร์ดาวคู่ครอง นะ คนอื่นดาวคู่ครองเป็นเกษตรดี นะ กรกฎดีไหมก็ดีครับแต่มันดีแบบเขาเรียกว่าดีด้วยความ อึดอัด คับข้อง นะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวคู่ของท่านซึ่งเสาร์กับจันทร์ก็ไม่ใช่คู่ที่ถูกกัน นะงั้นเมื่อดาวเกษตรเนี่ยก็คือดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ครองเล็งลัคนามันจะเป็นตำแหน่งพินทุบาท เป็นเกณฑ์ที่ไม่ดีต่อดวงชะตา ฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์ตั้งแต่1มีนาคมที่ผ่านมาโคจรเข้าภพมรณะไปอันนี้ราศีอื่นทายไม่ดีราศีกรกฎทายกลับครับทายดีครับ นะเขาเรียกว่าในดีมีเสียในเสียก็มีดีนี่คือความเขาเรียกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะก็ถือว่าความอึดอัดคับข้องใจหมดไป แน่นอนมรณะแปลว่าต้องจบเสียหาย ในเรื่องของการติดต่อสัมพันธ์หรือแม้แต่เรื่องความรักคู่ครองแต่เมื่อมันจบไปแล้วจบคือจบไง จบคือความทุกข์ความอึดอัดมันจบไปด้วยนะ เจ็บครั้งเดียว ถูกไหมเจ็บครั้งเดียวเซ็งครั้งเดียวเบื่อครั้งเดียว จบ หมดความเสียใจเริ่มต้นใหม่ ดาวพฤหัสนั้นไซเดี๋ยวเดือนเมษายนจะโคจรเข้าภพกัมมะแล้วก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาจะประสบผลสำเร็จในเรื่องงานอย่างโดดเด่นและชัดเจน พูดง่ายๆความรักไม่ดีแต่การงานดีแล้วการเงินก็ดีด้วยเพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์ ดาวการเงินของท่านมาอยู่กับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพสุภะ ภพสุภะความก้าวหน้ารุ่งเรือง ดาวการเงินไปอยู่ภพสุภะแปลว่าการเงินก็ รุ่งเรืองและแถมยังมีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช อุจจวิราชนั้นดีเปรียบเทียบได้ดังราชาโชค คำคูกรโบราณได้ฝากไว้ อุจจวิราชราชโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดาวอาทิตย์ดาวการเงินอยู่คู่กับดาวพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ปีนั้นปีไหนปีนี้ <laughs> แล้วในปีนี้เดือนไหนเดือนหน้า นะเดือนหน้าชัดเจนเพราะดาวพฤหัสจะเป็นราชาโชค นะอาทิตย์ก็จะเป็นอุด ก็จะเรียกว่าเดินเข้าไปพบกันแล้วพบกันในเรือนการงานแปลว่าการงานของท่านจะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ใครที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานจะมีความมั่นคงได้งานครับเมษายนและงานดีงานที่เขาเรียกว่ารอมาทั้งชีวิต งานที่ถนัดงานที่ชอบงานที่ใช่ แต่ถามว่าเหนื่อยและวุ่นวายไหมแน่นอนครับมันมาด้วยกันนะแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ทนดาวเสาร์ไม่ได้2 ปีครึ่งฉะนั้นแค่นี้จิบจิบไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแถมดาวพระเกตนะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสู่โยกหน้าดวงชะตา นะในช่วงวันที่31วันที่1เนี่ยนะท่านจะมีเขาเรียกว่าลางสังหรณ์พิเศษเพราะดาวเกตจะโยกกับดาวจันทร์ดาวเกตจะเล็งดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ เนี่ยจะส่งผลให้เรื่องของท่านเนี่ยมีลางสังหรณ์ รวมทั้งความฝัน ก็31ก็ขอให้ฝันดีนะ ฝันเห็นเลขดังๆฝันเห็นเลขแบบตรงๆชัดๆนะ แล้ว1 เมษาก็ชาวลัคนาราศีกรกฎก็อย่างที่บอกพระจันทร์ทับลักษณ์ในดวงชะตามีโชคแน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎดาวโชคลาภของท่านก็คือดาวพระศุกร์เป็นไง อุจจาภิมุขสวยงามได้ดาวพุธคู่ธาตุน้ำร่วมด้วยดูดีครับนะอ่ะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับพื้นที่โฆษณายังว่างใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ LINE แอดนี้นะครับ นะสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ต้องการโปรโมทกับช่องที่ก็มีคนดูอยู่พอสมควรนะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนี่ยดาวศุกร์ดาวโชคลาภอยู่ พรณีฤกษ์ นักกษัตริย์ฤกษ์พรณีประกอบไปด้วยมหัทธโนฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีโอ้จบชาวลัคนาราศีกรกฎนะดาวโชคลาภอยู่มหัทธโนฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีนะดูดีครับสัปดาห์นี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ